สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื่อนวานพบกับพ่อกับซ่งเป้บาบูไทยมื่อนี้เป้กับสิบผาและสาวไปซักยาวัคซีนอยู่แต่เมืองคนละจะพาแม่จะไปซักยาบ่สบ่สไปหนังก็ไปม้าขนาดจะไปหนังแล้วมาห้ากล้องมาว่าเดอมขอยาพาแม่เข้าไปซักยาวัคซีนพ่อด้วยสบายดีลอย สบายดีเด้อสบายดีนอบมือนะสบายดีเบื้องนี่เขายังเปลี่ยนเราว่าดูปีนี้เธอพ่อจะเบื้องปีนี้ว่าดูสบายดีว่าดูอ้าวสบายดีว่านี่ไม่นี้ค่อยสิบาแม่เขอไปซักยาวัคซีนหยุดในในเมืองว่าดูไรว่าดูมีเรามีแต่ยิ้มว่นนี้สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง นี่เป้กอสิพาและซาไปซักยาอยู่จะ่เมืองหมดละน่ะหลยตอนนี้และซาเขาก็แวะเอาปุ่มสมโนโคนำอัญญาตา,เ,าเพราะว่าอัญญาตาเขาหึนเปาปุ่มสมโนโคไปซักยาวัคซีนเมือ่อเาอันนี้ตอนนี้ก็เขาสิพาและซายุบไปซักยาวัคซีนอีกเขาก็นั่งท่าและซาอยู่ป้องกันโควิดอะไรป้อ <c oughs> งกันโควิดอ่ะอ่ะันงดิ คนงาแล้วนะตอนนี้ก็นั่งทาละซาวยวดลาบเอาปุูนซีเมโนโคตอนนี้ละซาฮาก็เอาปุูนซีเมโนโคกาลังที่มาตอนนี้ละซาฮากำลังางานมาทุกคนตอนนี้เป้กกำลังออกแต่บ้านฮ่า <c oughs> ตอนนี้เบ๊กอ่ะพ่อมาอดทาง็กเก้าแล้วเนาะกำลังทอดของพ่อตอนนี้ครับคนตอนนี้ก็ทอดทางไปสักยาวก็เสร็แล้วห้าทางนี้เลย คนสถานที่ซักผ้าสิของที่ไม่ไหนอ่านั้นเราไม่ได้ยันแต่จะเขาวันนนีะ้ขอพ้นได้เยวัน <c oughs> ดดคิวสวัสดีทุกคนตอนนี้ก็มาห,หอดเืินแล้วพาลาซาไปซักยากอะมีได้ซักซ้ำมีแต่จองบัตรคิวไว้มื่ออื่นอี่ยังไปเพราะว่ามื่อน,นี้มันเต็มแล้วมือนหนึ่งขาซักซ้ำร้อยเลย มีแต่จองบัตรคิวไหวบื้นเศร้าอีกยังไปซักในเด้สภาพคนยืนซักอย่า,ยาอ่านวิูนอนนี่เ <laughs> ยวันจะต้อง <laughs> จุได้มาวิลลูนอนอลอลคลิปนี้ก็จบลงเพลงเท่านี้เดอพี่น้องถ้าผู้ใดเข้ามาเบิ่งงล่วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป้นใเปนเดอเพื่อให้กำลังใจให้เป้ฮ็ดคลิปต่อไป บายบายทุกคน